ฟุตบอลไทยลีกลุยกันต่อ matchday ที่ ห้า ในสัปดาห์นี้นะครับเตะกันแค่ สอง วันนะครับเสาร์และอาทิตย์ไม่มีวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์ก็จะเข้าสู่ช่วง FIFA Day แล้วนะครับจะให้เวลาทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นวันนี้มาลุยกัน สี่ คู่พรุ่งนี้ สี่ คู่นะครับซึ่งก่อนแข่งวันนี้ก็มีข่าวเปลี่ยนโค้ชไปแล้วอีกหนึ่งทีมก็คือโค้ชแมนธนาชนะบุตรขอลาออกจากขอนแก่นยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าไทยลีกฤดูกาลนี้เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินกินโค้ชไปแล้ว สอง คนกับการลงแข่งขันเพียงแค่ สี่ matchday เท่านั้นเองนะครับวันนี้มาลุยกันต่อนะครับ matchday ที่ ห้า เริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นครับหนองบัวพิชยะจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับหนองบัวพิชยะเองก็เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาบ้างแล้วนะครับหลังจากกลับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุด สอง นัดแรกเนี่ยโดนยิงไปถึง แปด ประตูแต่ว่าล่าสุดเองก็ ผลงานสุดยอดเลยนะครับโดนลำพูนเนี่ยยิงนำไปถึง สามศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายได้กลับมาตีเสมอ สามสาม ได้และก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านชนะนครปฐมก็ทำให้ สอง เกมมีอยู่ สี่ แต้มนะครับสภาพทีมเริ่มดีขึ้นนักเตะอย่างเปาโลคอลาโดช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับมีจอเก้เฟลิเป้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีวันนี้มาเจอกับเมืองทองก็ไม่ง่ายนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเองผลงานก็เริ่มดีขึ้นนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านก็สามารถที่จะคว้าชัยเหนือราชบุรีได้นะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะต้องเช็คเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับปรเมศ อาจวิไลอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่ก็ยังมีพวกเดนิสบุญญาอาลีซิโซโก้วิชาอุทานำทัพเหมือนเดิมคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับผมมองว่าโอกาสเสมอกันมีสูงครับคิดว่าคู่นี้น่าจะแบ่งแต้มกันแบบมีสกอร์นะครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง คู่นี้คิดว่าจะแบ่งแต้มกันนะครับ ส่วน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสุโขทัยจะพบกับอุทัยธานีนะครับสุโขทัยเองเกมที่แล้วนี่ก็ ไม่ค่อยดีผลงานของพวกเขาที่โดนการท่าเรืออัดไปนะครับกลับไปเล่นในบ้านฟอร์มในบ้านก็ถือว่ายังคงฝากความหวังไว้ได้นะครับพวกเขาวันนี้จอห์นบัตโจน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับนักเตะคนอื่นๆก็อยู่กันค่อนข้างครบไม่ได้มีปัญหาอะไรขณะที่อุทัยธานีเปลี่ยนโค้ชมาเป็นวิลอสโยสิตเกมแรกก็ยังไม่ชนะนะครับเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับนครราชสีมามาด้าไป หนึ่งหนึ่ง ลิกันโดซันโตสกลับมาเป็นตัวจริงอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ตัวคนอื่นเนี่ยก็มีนักเตะทีมชาติอย่างวิลเลียมเวเนเชอร์นะครับเบนจามินเจมส์เดวิดอะไรพวกนี้นำทัพนะฮะคู่นี้เนี่ยผมมองว่าสุโขทัยเล่นในบ้านดีนะครับแม้ว่าปีที่แล้วจะเพลี่ยงพล้ำไปกับอุทัยธานีแต่คิดว่าปีนี้ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยสุโขทัยเล่นในบ้านวันนี้นะครับแย่ที่สุดคือการเสมอนะครับถามว่าลุ้นชนะได้ไหมผมว่าก็มีโอกาสครับเพราะว่าทีมเล่นในบ้านค่อนข้างทำผลงานได้ดีแล้วก็มีทีเด็ดมากกว่านะครับคิดว่าสุโขทัยวันนี้ไม่เจ๊าก็เจี๊ยะมองไปที่สุโขทัยมีเฉือนครับหรือยังแย่สุดคือเสมอนะครับส่วน สิบเก้านาฬิกานะครับระยองจะพบกับนครราชสีมามาสด้าครับเป็นสองทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับระยองเองก็มีผลงานในบ้านก็ถือว่าใช้ได้นะครับพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ท่าเรือก็จริงแต่ว่าก็เสมอเมืองทองนะครับแล้วก็ไปชนะไปชนะบีจีในนัดเยือนแต่ว่าเกมล่าสุดไปเยือนก็แพ้พีทีประจวบเกมในบ้านก็มีขุมกำลังพลที่ค่อนข้างลงตัวแล้วครับแนวรับสามคนนะครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับวันนี้ดิโก้ซิวาติดโทษแบนเพราะว่านัดที่แล้วโดนใบแดงก็อาจจะต้องปรับทัพตรงนี้นิดนึงเจอกับนครราชสีมามาด้าของโค้ชโจที่ค่อนข้างลงตัวนะครับคู่กองหน้าเดนิสมูเรโลนะครับเดวิสันเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวผมมองว่าวันนี้โค้ชโจก็มีทีเด็ดครับเป็นทีมหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับโค้ชโจก็น่าจะบุกไป เอาแต้มกลับมาได้นะครับน่าจะเสมอกันคู่นี้ผมก็มองว่ามันสูสีมากนะครับคือจริงๆถ้าเกิด ระยองตัวเต็มเนี่ยผมว่ามีลุ้นถึงชนะแต่ว่าพอมีผู้เล่นโดนแบนในแนวรับไปหนึ่งคนเนี่ยผมว่าโอกาสเสมอกันมีสูงก็มองว่าโคราชมีแต้มกลับก็แล้วกันนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับสิงห์เชียงรายพบพีทีประจวบนะครับเชียงรายได้แพ้มาสามเกมติดสภาพไม่ดีแล้วครับด้วยตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จำกัดนะครับใจหารอธิคุณมีท้วมอะไรพวกนี้นะครับก็โรนิกิโยอะไรพวกนี้นำทัพลุยนะครับ แพ้มาสามเกมรวดแต่ว่าเกมในบ้านของเขาเกมแรกชนะขอนแก่นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะยังมีลุ้นนะครับเพราะว่าพีทีประจวบก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านแพ้รวดเลยนะครับในบ้านชนะรวดนอกบ้านแพ้รวดหมายถึงในฤดูกาลนี้นะครับไม่รู้ว่าโค้ชเตี้ยสะสมผู้ประเสริฐจะแก้ปัญหาได้หรือยังนะครับวันนี้เนี่ยวันเดอร์หลุยเห็นว่าไม่สมบูรณ์ด้วยแต่ว่าก็ยังมีพวกบาลอสทาเดลี่นะครับมีฉัตรชัยบุตรพรมอะไรพวกนี้นำทัพไปเยือนนะครับก็จริงๆแล้วผมว่าพีทีประจวบเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับในยุคของโค้ชเตี้ยแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเกมเยือนเพราะฉะนั้นวันนี้ไปเยือนผมคิดว่าโค้ชเตี้ยน่าจะขอเอาสักหนึ่งแต้มกลับออกมาก่อนคงไม่ถึงขั้นไปลุ้นถึงชนะนะครับอาจจะต้องการปลดล็อกตรงนี้ด้วยการเอาหนึ่งแต้มกลับมาก่อนที่คิดว่าทำได้นะครับเพราะว่าศักยภาพของเชียงรายเองก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็มองว่าโอกาสเสมอกันมีสูงอยู่แล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าที่ถ้าจะมีผู้ชนะผมมองไปที่ทีมเยือนก็คือพีทีประจวบนะครับก็ฟังดูแล้ววันนี้โอกาสเสมอกันมีสูงมากนะครับบอลอาจจะไม่เหมือนช่วงกลางสัปดาห์ที่บอลไม่พลิกเลยนะครับผมว่าโอกาสเสมอมีสูงนะครับหนองบัวเจอเมืองทองก็มีโอกาสแบ่งแต้มสุโขทัยเจออุทัยมีโอกาสแบ่งแต้มสูงแต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะผมมองไปที่สุโขทัยนะครับระยองกับโคราชก็โอกาสเจ๊าสูงแล้วก็พีทีประจวบน่าจะมีแต้มกลับก็วันนี้อาจจะดูบอลอึดอัดหน่อยแต่เชื่อว่าสี่คู่น่าจะสนุกรอลุ้นรอเชียร์กันครับ